สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 21 มิถุนายนปี 2566 นะครับผมก็มาอัปเดตกันครับ 2 เรื่องครับผมนะต้องบอกว่ามีการใช้จ่ายแล้วก็ได้รับสิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องสำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมนั่นคือผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมแล้วก็ผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 39เดี๋ยวเรามาเช็คกันนิดนึงว่ายังมีนะครับรายการอะไรที่เราจะต้องติดตามสำหรับในส่วนของเดือนนี้นะครับรายละเอียดนะครับผมที่เราติดตามแล้วก็แบ่งปันนะครับผมถ้าเราดูตารางแจกแจงเดือนมิถุนายนนะครับผมนะก็จะไล่เรียงตั้งแต่วันที่1นะครับอันนี้จะเป็นโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็วันที่10นะครับอันนี้จะเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับได้แก่เด็กแรกเกิดผู้สูงอายุและก็ผู้พิการตามลำดับเนาะที่เราเคยแบ่งปันไปนะครับวันที่18นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะได้เป็นค่าส่วนลดค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปานะครับซึ่งลักษณะนะครับ2รายการที่เป็นส่วนลดนี้นะครับผมก็จะปรากฏอยู่ในบิลนะไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำก็ดีหรือค่าไฟก็แล้วแต่นะครับถ้าค่าน้ำเนี่ยก็จะมีการระบุข้อความนะครับส่วนลดสวัสดิการแห่งรัฐ100 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมนะเพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นการที่นะครับได้รับส่วนลดแต่ว่าก็ต้องตรงเงื่อนไขการใช้ด้วยนะครับในส่วนของค่าไฟนะครับผมก็จะมีระบุเช่นเดียวกันครับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็จะมีระบุไว้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็จะมาปรากฏนะครับในลักษณะนะครับแต่ที่จะปรากฏแบบนี้ได้จะต้องมีการลงทะเบียนนะครับขอสิทธิ์ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำก็ดีหรือค่าไฟก็ดีนะครับแน่นอนครับว่าในส่วนของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่ว่านี้นะครับผมก็ใช้ยาวๆนะครับเป็นปีงบประมาณนะครับผมของปีนี้นะเพราะฉะนั้นก็ไปจนถึงนู่นละครับเดือนกันยายนเดี๋ยวหลังเดือนกันยายนว่ากันใหม่นะครับในรูปแบบนะฮะเกี่ยวกับในส่วนของเกี่ยวกับงบประมาณนะครับหรือว่าโครงการสิทธิสวัสดิการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับว่าจะมีต่อไหมเปิดลงทะเบียนหรือเปล่านะครับอันนี้เดี๋ยวว่ากันเนาะแต่ปัจจุบันนี้นะครับผมก็ยังใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับต่อมาครับวันที่ 20 นะครับอันนี้ก็แน่นอนสำหรับผู้ที่เป็นผู้พิการคือได้รับเบี้ยผู้พิการ800 บาทช่วงของวันที่ 10 แล้วและถ้ามีสิทธิ์ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะมารับเพิ่มเติมเนาะวันที่ 20 นะครับคือ200 บาทนะครับซึ่งก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้ผ่านบัตรประชาชนนั่นเองนะครับแล้วก็รายการสุดท้ายนะครับช่วงปลายเดือนเลยนะฮะก็คือเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 39 ก็จะมีการโอนเงินเข้าให้นะครับซึ่งสูงสุดเนี่ยท่านจะได้รับนะครับในส่วนของบุตรเนี่ย3คนเลยนะเพราะนั้นก็คือสูงสุดก็คือ 2,400 บาทตามที่แจ้งไปอันนี้คือตารางแจกแจงโดยรวมนะที่ช่องเราเนี่ยนะครับผมได้แจกแจงให้กับทุกท่าน ได้เห็นว่าเดือนมิถุนายนนะครับมีรายการไหนนะครับเข้าบ้างนะครับเพื่อจะได้รับสิทธิ์ในสิทธิสวัสดิการของโครงการนั้นนะครับผมก็จะชัดเจนแล้วก็เข้าใจนะครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นในส่วนของกลุ่มคนที่อยู่ในรอบปกตินะครับแล้วก็มีการยืนยันตัวตนก็คือผ่านด่านที่1ด่านที่2และก็ด่านที่3นะครับแล้วก็จะได้ใช้สิทธิ์นะในเรื่องของรอบของการใช้ตามวันนี้นะครับถ้าเราดูรอบปกตินะครับผมก็จะมีในรอบของการเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนแรกก็คือ1เมษายนที่ผ่านมาถูกไหมครับอันนี้ก็คือรับ300บาทนะครับรอบของการยืนยันตัวตนตามนี้นะครับก็เริ่มใช้ใน1พฤษภาคมนะครับก็ย้อนหลังนะครับในส่วนของเดือนนี้เนี่ยนะก็จะได้รับ600บาทนะครับแล้วก็ปัจจุบันท่านไหนที่ดำเนินการใช้สิทธิ์ครั้งแรกในวันที่1มิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็จะได้รับการโอนเงินเข้าให้ก็คือ900บาทถูกไหมครับและถ้านะครับท่านไหนเนี่ยยืนยันตัวตนในระหว่างวันที่27พฤษภาคมนะครับจนถึง26มิถุนายนในรอบนี้และใช้สิทธิ์ครั้งแรกปกติวันที่1กรกฎาคมอันนี้นะครับผมจะรับในส่วนของย้อนหลังเนี่ยนะครับด้วยกันนะ4เดือนเลยนะครับผมจริงๆย้อนหลัง1เดือน จริงๆก็คือย้อนหลังเท่าไหร่ครับ3เดือนแล้วก็รับในเดือนของกรกฎาคมอีก1เดือนมันก็เลยรวมเป็น4เดือนนะเพราะฉะนั้นก็จะมีการโอนเข้าให้ในการใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับผม 1,200 บาทในการรูดซื้อสินค้านั่นเองนะครับผมอันนี้ก็แจ้งกันนะครับและถ้า ในรอบปกติสำคัญเลยนะครับท่านไปยืนยันตัวตนนะครับผมตั้งแต่27มิถุนายนเป็นต้นไปแล้วก็ใช้สิทธิ์เหมือนเดิมนะครับ1สิงหาแต่จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังแล้วจะได้รับนะครับในเดือนนั้นอย่างเดียวก็คือเดือนสิงหาคมก็คือ300บาทนะครับผมอันนี้คือแจ้งกันให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลนะครับนี่คือรอบปกติก่อนนะครับ อันนี้เป็นตารางของมิถุนายนที่ทางด้านของนะครับกรมบัญชีกลางได้ระบุนะครับหลักๆอย่างที่บอกไปครับก็คือวันที่1นะครับผมที่มีการได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะครับแล้วก็วันที่20นะที่ได้รับในเรื่องของเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ200บาทนะครับซึ่งก็ต้องตรงตามเงื่อนไขนะครับการโอนเงินเข้าก็อย่างที่บอกครับเน้นในเรื่องของการผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนั่นคือเมื่อวานนี้ลองตรวจสอบดูนะท่านไหนที่ได้รับไม่ได้รับอย่างไรพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้นะครับขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับในรอบพิเศษนั่นคือรอบอุทธรณ์นะครับผมท่านไหนที่ไปตรวจสอบผลแล้วนะครับท่านผ่าน2ด่านก็คือด่านในเรียกว่าด่านที่2ที่เรียกว่าผลการพิจารณาคุณสมบัตินะครับอันนี้แหละฮะในรอบของการอุทธรณ์สิทธิ์มาเนี่ยมันก็จะมีการแจกแจงรอบแล้วก็ระบุในเรื่องของการนะครับเริ่มใช้สิทธิ์วันไหน เราก็ได้รับสิทธิ์อย่างไรนะครับถ้าเราไล่เรียงก่อนนะครับถ้าพูดถึงในรอบของการใช้สิทธิ์1กรกฎาคมนะก็คือในส่วนของเดือนหน้านี้ท่านจะต้องยืนยันตัวตนในระหว่างวันที่12มิถุนายนนะครับถึงวันที่26มิถุนายนถ้ารอบนี้แล้วเนี่ยท่านทำการยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับนั่นคือขึ้นสีเขียวด่านที่3ตรงนี้นะฮะผลการยืนยันตัวตนสีเขียวก็คือผ่านนะครับแล้วก็ไปได้ใช้สิทธิ์วันแรกหรือครั้งแรกวันที่1กรกฎาคมนะครับในส่วนของการรับสิทธิ์เนี่ยก็จะเป็น3เดือนนั่นคือ900บาทนะอันนี้คือรอบอุทธรณ์ย้ำนะครับแยกและแตกต่างจากช่วงก่อนหน้านี้คือจะเป็นในเรื่องของรอบปกตินะครับ ท่านไหนนะครับที่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกวันที่1สิงหาคมนะครับที่ยืนยันตัวตนในระหว่างวันที่27มิถุนาถึง26กรกฎาคมนะครับผมก็ใช้สิทธิ์ตามนี้นะ1สิงหาคมนะครับจะได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง4เดือนนะครับนั่นคือจะได้รับหรือว่าใช้สิทธิ์ในเรื่องของการรูดซื้อสินค้าผ่านบัตรประชาชนในวันที่1สิงหาคมเนี่ยนะครับอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับผมนะแล้วก็ไล่ไปตามลำดับนะครับผมยืนยันตัวตนตามนี้ใช้สิทธิ์1กันยายนนะครับอันนี้5เดือนและก็สูงสุดเลยนะครับใครที่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกในเรื่องของการยื่นอุทธรณ์แล้วก็ไปยืนยันตัวตนนะครับในรอบ27สิงหาถึง26กันยายนใช้สิทธิ์ครั้งแรก1ตุลาคมนะครับผมอันนี้ได้รับสิทธิ์สูงสุด6เดือนด้วยกันนะครับผมนั่นคือ 1,800 บาทนะครับผมก็เป็นการแจกแจงแบ่งปันและไฮไลท์สำคัญครับกลุ่มผู้ที่ทำการยื่นอุทธรณ์พิจารณาคุณสมบัติไปยืนยันตัวตนนะครับตั้งแต่27กันยายนเป็นต้นไปอันนี้ก็ใช้สิทธิ์ในเดือนถัดไปถูกไหมครับผมแต่ว่าจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนั่นเองนี่ก็แจ้งกันนะสำหรับในเรื่องของรายละเอียดกลุ่มพิเศษเนาะเขาเรียกเป็นกลุ่มที่ทำการไปยื่นอุทธรณ์มาแล้วแปรเปลี่ยนสถานะจากกากบาทสีแดงนะครับเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียวนะในเรื่องของนะครับผลการพิจารณาคุณสมบัตินะครับด่านที่2นี้นะครับก็อย่าลืมนะไปยืนยันตัวตนด่านที่3ก็คือตามรอบนะครับวันยืนยันตัวตนเนาะของรอบอุทธรณ์ตามนี้เน้นย้ำกันนะครับผมให้กับทุกท่านได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจนั่นเองนะครับต่อมาครับผมอันนี้ก็เป็นในเรื่องของนะครับเรื่องที่2นั่นคือสิทธิสวัสดิการเขาเรียกว่าเงินสงเคราะห์บุตรสำหรับผู้ประกันตนที่นะครับได้รับสิทธิ์หรือว่ายื่นตรงตามเงื่อนไขนะครับท่านไหนที่จะได้รับสิทธิ์เนี่ยท่านจะต้องนะครับดำเนินการส่งนะครับเงินสมทบเนี่ยไม่น้อยกว่า12เดือนภายในระยะเวลา36เดือนก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับนะครับสิทธิประโยชน์ทดแทนอันนี้ต้องรู้แล้วก็เข้าใจนะครับผมนะในลักษณะอย่างที่บอกไปนะครับสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนที่รับเงินสงเคราะห์บุตรนี้จะได้รับเดือนละ800บาทต่อบุตร1คนแต่ถ้าเรามีบุตรตามเงื่อนไข3คนนะครับยื่นได้สูงสุดนะครับก็จะได้รับนั่นแหละครับ 2,400 บาทต่อเดือนต่อนะครับในส่วนของบุตร 3 คนนั่นเอง นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับนะมาติดตั้งไว้ที่มือถือของเรา นั่นคือแอปพลิเคชันนะครับ SSO Connect นะครับแล้วก็มาทำการลงทะเบียนนะครับเนาะแล้วก็ดำเนินการเข้าไปตรวจสอบ ในแอปพลิเคชันเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหครบเลยทีเดียวเนาะไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนนะครับโรงพยาบาลเพื่อจะรับสิทธิ์ต่างๆของประกันสังคมสามารถทำได้ ตรวจสอบตรวจเช็คยอดเงินสมทบชราภาพก็สามารถเช็คได้ ตรวจสอบว่าเราส่งไปกี่เดือนก็ตรวจสอบได้ ตรวจสอบในเรื่องของสิทธิทันตกรรมคงเหลือก็สามารถตรวจสอบได้ท่านไหนที่ยังไม่ได้ใช้นะครับในเรื่องของสิทธิทันตกรรมเนี่ยก็จะมาปรากฏตรงนี้นะ900 บาทตามลำดับนะครับผมก็ถือว่าสามารถที่จะดูนะครับครบจบอยู่ที่แอปพลิเคชันตัวนี้นะอันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งได้นะครับเพราะฉะนั้นในเดือนของมิถุนายนนะครับก็จะมาปรากฏนะครับในช่องของการเบิกสิทธิประโยชน์นะช่องนี้เนี่ยนะครับก็จะมาปรากฏนะครับในวันที่ 30/06/2566 นะก็จะได้เพิ่มเติมอีก800 บาทต่อบุตร 1 ท่านนะครับเพราะนั้นถ้า 3 ท่านก็คูณไปนะครับผมตามนี้เอาละวันนี้ก็เป็นภาพที่มาอัปเดต 2 เรื่องสำคัญครับก็คือสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับทั้งกลุ่มปกติและก็กลุ่มที่เรียกว่ายื่นอุทธรณ์ผลนะครับแล้วก็ผ่านนะครับแล้วก็ไปดำเนินการตามที่เราบอกไปใช้สิทธิ์นะครับผมตามกรอบระยะเวลาเนาะแล้วก็จำนวนสิทธิ์ที่จะได้รับย้อนหลังนะครับผมก็ปรากฏและอธิบายไว้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ภาพประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวครั้งหน้ามีข้อมูลอื่นในเพิ่มเติมนะครับกลับมาพูดคุยแล้วก็อัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ